สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับท่านผู้ชมค่ะเข้าสู่ช่วงชัชวาลคงอุดมตอบจดหมายแฟน ptsiamrath ค่ะเช่นเคยค่ะดิฉันอิเซรักสิริปุญญเวคินรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะเราจะเจอกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะคะทางช่อง TNN 24 ค่ะและผู้ที่จะมาตอบจดหมายแฟน ptsiamrath ค่ะนั่นก็คือท่านชัชวาลคงอุดมหรือว่าท่านชัช เตาปูนค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านคะวันนี้ค่ะจดหมายจากแฟน ptsiamrath นะคะ
ครับครับครับ
คือคุณพรทิพย์กสิกุลค่ะอยู่เขตหนองแขมกทมนี่เองนะคะ
ครับครับ
ซึ่งคุณพรทิพย์บอกว่าล่าสุดค่ะมีปรากฏการณ์ความขัดแย้งครั้งใหญ่นะคะที่เขาบอกว่าจะต้องถูกบันทึกลงในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเลยทีเดียวค่ะ
ครับครับ
ที่สมาชิกรัฐสภา312คนนะคะเปิดศึกค่ะไม่เอาด้วยกับศาลรัฐธรรมนูญทั้ง9คนนั่นเองค่ะซึ่งเขาบอกว่าดูได้จากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะและสมาชิกวุฒิสภาจำนวน312คนค่ะซึ่งในจำนวนนี้ค่ะก็มีนายสมศักดิ์นะคะเกียรติสุรนนท์ค่ะประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะและก็มีนายนิคมค่ะไวรัตพานิชนะคะประธานวุฒิสภาค่ะซึ่งได้ร่วมกันลงชื่อนะคะในแถลงการค่ะไม่ยอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
ครับครับ อืม
จากกรณีนะคะไปรับคำร้องของฝ่ายคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราค่ะซึ่งมีมูลว่าขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 68 นะคะเข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยหรือไม่ค่ะซึ่งศาลรัฐธรรมนูญนะคะก็ได้มีหนังสือแจ้งให้สสและสวทั้ง312คนนะคะเป็นผู้ถูกร้องค่ะกรณีนายสมชายแสวงการนะคะขอให้ศาลรัฐธรรมนูญค่ะวินิจฉัยสั่งระงับการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา
ครับครับ
68 ค่ะและมาตรา 237 และให้ยื่นคำชี้แจงนะคะแก้ข้อกล่าวหากลับมายังศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วันนั่นเองนะคะนับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือค่ะโดยอ้างว่าเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรค่ะและสำนักเลขาธิการวุฒิสภาได้แจ้งให้สสและสวทั้ง312คนมารับหนังสือของศาลรัฐธรรมนูญที่หน้าห้องประชุมรัฐสภานะคะในการประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2556 ที่ผ่านมานี่เองค่ะแต่นะคะกลับไม่มีสสและสวมารับหนังสือดังกล่าวเลยท่านค่ะ
อืมอืมอืม
ซึ่งไม่เพียงเท่านั้นนะคะก็ยังมีทั้งฝ่ายที่สนับสนุนค่ะและไม่สนับสนุนนะคะเดินเกมกันทั้งในและนอกสภากันอีกนะคะ
ครับครับ
ค่ะซึ่งคุณพรทิพย์เขาเขียนมาอย่างนั้นนะคะฝ่ายที่ไม่สนับสนุนก็คือฝ่ายที่ต่อต้านค่ะเขาก็ออกมาเคลื่อนไหวผลักดันนะคะให้กลุ่มสวสรรหาเนี่ยยื่นสกัดกั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรา
อ่า ครับครับ
ค่ะพร้อมกับยื่นถอดถอนนะคะ312 สสและสวที่ร่วมลงชื่อเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกด้วยนะคะ
ครับครับ
ค่ะซึ่งล่าสุดค่ะพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็ล่ารายชื่อค่ะเสนอต่อวุฒิสภายื่นถอดถอนนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์นะคะประธานสภาให้ออกจากตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับครับ ครับครับ
นะคะ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 270 ค่ะเนื่องจากเห็นว่ามีพฤติการนะคะที่ส่อว่าจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบัญญัติรัฐธรรมนูญกรณีชิงปิดอภิปรายแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญนั่นเอง
ยังไม่ครบเวลา
ใช่นะคะท่านคะซึ่งก็มีฝ่ายที่เสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะก็คือหรือพรรคเพื่อไทยนั่นเองนะคะสั่งให้สสค่ะออกเดินสายชี้แจงกับประชาชนนะคะถึงความจำเป็นเนี่ยที่ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะแล้วก็ไม่ยอมรับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
ครับครับ ครับ
ผสมโรงนะคะล่าสุดก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงนะคะที่อ้างตัวเป็นแดงอิสระนะคะ
ครับครับ
จากชมรมวิทยุชุมชนค่ะบางส่วนค่ะออกมาชุมนุมขับไล่9ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะเพื่อกดดันแล้วก็เรียกร้องให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง9คนเนี่ยยุติการทำหน้าที่
ครับครับ ครับครับ
นะคะซึ่งเขาชุมนุมกันมาร่วมกว่า10 กว่าวันแล้วท่านคะตรงนี้ค่ะเขาก็เลยสอบถามท่านชัชวาลว่าคุณชัดมองว่าเรื่องนี้เราจะมีทางออกอย่างไรกันคะอยากเขาบอกว่าไม่อยากให้บ้านเมืองเนี่ยเกิดความวุ่นวายขัดแย้งอีก
ครับครับ
เขาเห็นว่ากรณีมีกลุ่มคนเสื้อแดงมาชุมนุม นะคะหรือว่ามีพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยล่ารายชื่อ
มีทางออกอย่างไร เพราะประชาธิปัตย์เขาล่ารายชื่อมันถอดนะถอดประธานสภานี่
ค่ะ ค่ะ
มันไม่เกี่ยวกับประธานรัฐสภานะครับมันไม่เกี่ยวกันอันนี้มันเกี่ยวกับเสื้อแดงมา
ค่ะ ค่ะ
ชุมนุมขับไล่ถูกไหมครับว่าบอกว่าไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ
มาขับไล่เอง
เขาบอกว่าเป็นกลุ่มแดงอิสระเขาว่าอย่างนั้นค่ะ
โอเคฮะก็โอเคกันแล้วแต่จะคนจะเชื่อไม่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เท่าที่ผมติดตามข่าวก็เห็นท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญก็
ค่ะ
ให้ มอบอำนาจให้คนไปแจ้งความที่กองปราบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตำรวจก็คงจะอึดอัดพอสมควรเพราะอีกฝ่ายนึงก็เป็นรัฐบาล
อืม ค่ะ
ซึ่ง ต้องตำรวจก็ฟังอยู่แล้วนะต้องฟังรัฐบาลไม่ฟังก็อยู่ลำบาก
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ถ้าไม่รับแจ้งความ
อืม
ไม่รับแจ้งความ ก็ละเว้น การไปปฏิบัติหน้าที่นี่ก็ หลายปีนะ
ค่ะท่าน
อัตราโทษหลายปีเพราะฉะนั้นผมว่า
อืม
ตำรวจลำบาก
ค่ะ
ตำรวจเหนื่อยก็
ค่ะ
ผมก็ยังเป็นห่วงตำรวจอยู่
อืม
อึดอัดพอสมควร
ค่ะ
แต่ที่ทางออกก็คือว่าทางศาลก็ไม่ได้อะไรนี่ทางศาลก็เฉยไม่ใช่เหรอฮะ
อืม ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ทางศาลก็เฉยทางศาลก็ใช้กฎหมายเป็นหลักเขาก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่มาชุมนุม
อืม ค่ะ
นะฮะ ถ้ามาชุมนุมอย่างสงบอย่างท่านนายกพูดอย่าง
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นคงไม่เป็นไร
ค่ะ
นะฮะไม่มีแต่ถ้าเข้าไปบุกรุกไปในศาลหรือไปก้าวร้าวไปพูดจาอะไรที่ซึ่งเขาอัดเทปไว้เนี่ย
ค่ะ
เขาก็ต้องดำเนินคดีได้เป็นธรรมดาผมว่ามันก็คงใช้นี่เป็นหลักเพียงแต่ตำรวจเราเนี่ย
อืม ค่ะ
จะทำยังไงแค่นั้นเองว่าจะดำเนินคดี ดำเนินการเต็มที่ไหม
ค่ะ
นะฮะ เพราะก็รู้อยู่ว่าถ้าคนแสดงมันจะบอกว่า รัฐบาลไม่เกี่ยวเนี่ยมันไม่ใช่หรอกมันตลอดเวลามันเป็นงั้นคนเขารู้อ่ะ
ค่ะ อืม
คนไทยมัน ไม่คนโง่หรอกคน
ค่ะ
นะฮะก็ต้องรอเวลากันไปผมว่าอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ อืมนะคะว่ากลุ่มชุมนุมค่ะ
ก็ต้องรอเวลากันไปก็ไม่รู้จะออกยังไงก็อย่างเงี้ยจะใช้อะไรไปอะไรอะปะทะกันคงไม่ได้หรอกบ้านเมืองยิ่งเสียหายใหญ่
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะซึ่งตรงนี้นะคะทางคุณพรทิพย์ค่ะก็เขียนมาสอบถามคุณชัดอีกว่าเหตุการณ์วุ่นวายของการเมืองเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะจบ
อีกนิดนึงนะก็เห็นข่าวก็มีคนไป
ลงอย่างไร ค่ะ อืม
ให้กำลังใจทางศาล
ค่ะท่าน
เนี่ยมันก็จะยุ่งนะ
ค่ะ
ถ้าสองฝ่ายออกมาต่างคนต่างออกมาเดี๋ยวก็เป็นเรื่องกันได้
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
คนไทยเนี่ยทำไมคนไทยต้องออกมาฆ่ากันเอง
อืม
อย่าผมว่าอย่าหน้ามืดตามัวแล้วนักเลยอย่าขาดสติ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ใช้สติกันหน่อย
ค่ะท่าน
นะครับ
ค่ะซึ่งคุณพรทิพย์นะคะถือว่าเป็นประชาชนคนหนึ่งเขาก็บอกว่า
ครับครับ
ดูแล้วก็น่าเป็นห่วงค่ะที่ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นสมาชิกรัฐสภา312คนค่ะเขาก็ยืนยันเนี่ยว่าไม่ยินยอมที่จะไปยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหากับศาลรัฐธรรมนูญแน่นอนนะคะ
ครับครับ ครับครับ ครับครับ
ขณะที่การไม่ไปยื่นคำขอแก้ข้อกล่าวหาเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นผลที่ดีแน่นะคะเขาว่าอย่างนั้นเพราะศาลรัฐธรรมนูญค่ะเดินหน้าพิจารณาคำร้องได้และหากเกิดมีคำวินิจฉัยแล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญนะคะให้มีผลผูกพันทุกองค์กรรวมถึงรัฐสภาต้องปฏิบัติตามด้วยตรงนี้
ใช่ฮะเมื่อเช้าเนี่ยผมได้อ่านคุณภูผาทิพย์ทองกรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขียนดีมากเลย
ค่ะ
มันมีอยู่ตอนนึงคุณตั๊กช่วยอ่านสักนิดนะว่า จะได้ คนอาจจะได้ประชาชนทั่วไปจะได้เข้าใจนะครับว่า
ค่ะ
ศาลมีอำนาจไหมนะฮะ
ค่ะนะคะซึ่งคุณภูผานะคะก็ได้เขียนอย่างที่ท่านบอกนะคะบอกว่าในรัฐธรรมนูญค่ะซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของแผ่นดินนะคะบัญญัติไว้ว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีผลผูกพันทุกองค์กรค่ะรวมทั้งผูกพันศาลยุติธรรมศาลปกครองหรือศาลใดก็ตามค่ะที่จะต้องอยู่ใต้รัฐธรรมนูญด้วยเช่นกัน
นะตรง วินิจฉัยไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะแล้วลองอ่านต่อไป
ค่ะวินิจฉัยไปแล้วก็มีผลผูกพันทุกองค์กรนะคะคุณภูผาก็บอกว่าเพราะฉะนั้นนะครับผมฟังอะไรที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วผมก็เพียงแค่คิดว่านั่นคือการแสดงความไม่รู้ออกมานะคะคุณภูผากล่าวว่าอย่างนั้นหรือถ้าเกิดจะบอกว่ารู้เนี่ยแต่จะไม่ยอมรับผมก็ต้องบอกว่านั่นคือการตะแบงนะคะ
ครับ โอเคครับโอเค
ซึ่งไม่มีผลในทางกฎหมายใดๆทั้งสิ้น
คือว่าเราเอาตรงที่คุณภูผาเขียนเนี่ยผมก็เชื่อว่า
ค่ะ
คุณภูผานี่ มีความรู้ด้านกฎหมายมากนะครับแล้วคงจะได้อ่านแล้วก็ทบทวนไตร่ตรองละเอียดถี่ถ้วนแล้วถึงได้กล้าเขียนขนาดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะท่าน ค่ะ
เพราะฉะนั้น คนที่ไม่ออกไปก็ต้องคิดให้ดีนะครับ
อืม
ว่าข้างหน้าจะมีผลอะไรบ้าง นะกับการที่เขา เขาไม่ยอมรับอำนาจของศาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะไปผูกพันถึงตัวเขาไปยังไงบ้าง
ค่ะ
นะคือว่าพูดง่ายคือระวังโทษแค่ไหนยังไงนะครับผมก็ยังไม่ได้ติดตามแต่เขาต้องดูให้ดีนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
จะทำอะไรก็ ขอให้ทุกคนเราพวกเราคนไทยด้วยกัน
ค่ะ
คิดให้หนักหน่อย นะครับอย่าให้ประเทศชาติต้องวุ่นวายมากกว่านี้เลย
อืม
ผมว่าถ้ามันที่สุดพอถึงความของความวุ่นวายเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดอีกฝ่ายก็ออกมาไล่ทุกวันทุกวันอีกฝ่ายก็มาออกมาหนุน
ค่ะ
ปะทะกันแน่
อืม
ปะทะใครตายคนไทยตาย
ค่ะ
ไม่ได้ประโยชน์แล้วว่าคนไทยตายเนี่ยไม่พวกแกนนำนะ ระดับล่างๆเท่านั้นนะคนที่ไปเดินบนท้องถนนเนี่ย
ค่ะ
แล้วตายแล้วได้7
อืม
ล้าน 7แล้วได้อะไรขึ้นมา ลูกเต้าก็โอเคอาจจะ ดีหน่อย
ค่ะ
แต่สิ่งที่ เสียหายคือความสูญเสียที่ไม่มีญาติพี่น้องพ่อแม่
ค่ะ ค่ะ
ลูกเต้าอะไรก็แล้วแต่มันไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ
อืม
ไอ้7 ล้าน 7เนี่ยถ้าใช้เป็นก็โอเคถ้าใช้ไม่เป็นเดี๋ยวก็หมด
ค่ะ
นะครับ
อืมนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่คนเราคนไทยก็ไม่อยากให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นในเมืองไทยนะคะแล้วก็ไม่ใช่ไม่อยากให้เกิดการสูญเสีย
จะไปฆ่ากันเองทำไมอ่ะ ภาคใต้ก็กำลังจะเห็นไหมล่ะ
ค่ะอืม
ก็เสียต้องไปให้มาเลมาถ้ากลับไปยอมรับไอ้นี่เป็น มันใช่คนไทยแล้วเนี่ยมันจะมายึดดินแดนจะไปยอมรับแล้ว
ค่ะ
ต้องขอตอบแบบความรู้สึกนะ
ค่ะ
คิดยังไงก็ต้องตอบอย่างนั้น
ค่ะ
เราไม่ใช่คนเสแสร้ง
ค่ะ
เราเป็นคนไทยคนหนึ่ง
ค่ะ
เรา หนึ่งชีวิตเราก็หนึ่งหุ้นทุกคนมีหุ้นกับประเทศไทยคนละหุ้นเพราะฉะนั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมด
ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่ใช่ จะบอกว่าเสียงข้างมากฉันจะต้องทำอย่างนี้มันไม่ใช่เสียงข้างมากมันต้องมามากมาจากประชาธิปไตยจริงๆไม่ใช่มากจากการที่ใช้อำนาจหน้าที่อะไรไปข่มขู่ให้คนมาลงคะแนนให้มันก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารักประชาธิปไตยจริงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ต้องทำให้มันถูกต้องอย่างสร้างความถูกต้องไว้ให้กับคนรุ่นหลัง
ค่ะ
นะฮะ
อืมนะคะอย่างที่ท่านบอกในการออกความคิดเห็นก็ถือว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนทุกคนอืม
นั่นนะ ครับ ครับ คือว่าประชาธิปไตยเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่แบบอีกข้างพูดอะไรได้อีกข้างพูดไม่ได้มันไม่ใช่ประชาธิปไตยหรือว่าอีกข้างหนึ่งไปซื้อเสียงได้อีกข้างซื้อไม่ได้เพราะโดน
ค่ะ ค่ะ
อำนาจรัฐมากดดันอย่างนี้มันไม่ใช่ประชาธิปไตย
ค่ะ
นะ ถ้าจะรักประเทศจริงๆต้องอย่าว่าอำนาจอย่าหวงอำนาจเอาไว้ให้สร้างความถูกต้องให้คนรุ่นหลังเขามาจากความถูกต้องอีกหน่อยมันก็จะประเทศชาติก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะต้องใช้เวลา
ค่ะ ค่ะ อืมนะคะ ค่ะค่ะวันนี้ขอบคุณท่านมากนะคะค่ะสำหรับท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปพบสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะแล้วกลับมาพบช่วงต่อไปของรายการค่ะ
นะ ครับครับครับ